คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตเป็นประจำนะครับมาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับผิดถูกขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่สิบหก พฤษภาคมหกห้านะครับ เลขเด่นเลขรองนะครับ เลขเด่นเลขรองนะครับ งวดนี้ให้มานะครับเลขเด่นที่สุดนะครับให้หลักเจ็ดเลขรองนะครับให้หลักสี่นะครับ เลขชุดคู่เงินนะครับสองตัวนะครับให้มานะครับท่านผู้ชมไปกันยาวๆเลยนะครับ สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ด สองแปด สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เจ็ด สี่แปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดเจ็ดนะครับ เลขชุดสามตัวเต็งโต๊ดนะครับท่านผู้ชมให้มานะครับ แปดสี่หนึ่ง เก้าสี่สอง หนึ่งสี่เจ็ด หกสี่แปด สองเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดสอง ห้าเจ็ดสี่ ศูนย์เจ็ดแปดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเลขเด่นเลขรองนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกขออภัยนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมที่เคารพแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกห้านะครับเลขเจาะใจลุงหวังนะครับเลขเจาะใจลุงหวังนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม เด่นให้หลักเจ็ดรองให้หลักสองเด่นให้หลักเจ็ดรองให้หลักสองเจาะทะลุนะครับเด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดลูดเจ็ดนะครับสายวิ่งสายลูดชอบเจ็ดวันนี้จัดเลยนะครับเลขเจาะใจลุงหวังนะครับ สองตัวให้มานะครับท่านผู้ชม เด่นนะครับเจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า ลองนะครับ สองสี่ สองหก สองแปด สองเก้า สองสี่ สองหก สองแปด สองเก้านะครับ สามตัวให้มาหนึ่งชุดนะครับเน้นๆนะครับ ห้าเจ็ดสี่ ห้าเจ็ดสี่ ห้าเจ็ดสี่นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเลขเจาะใจลุงหวังนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับสุดท้ายและท้ายสุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับงวดนี้โชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยทุกทุกท่านเฮงเฮงมันมันทุกทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนกราบสวัสดีครับ